สวัสดีทุกๆคนนะคะ ตอนนี้โป๊ยังอยู่ที่บ้านแต่ว่ามีเวลาอีก นิดนึงนะคะ ก่อนไปโรงเรียนโป๊จะอ่านหนังสือ ภาษาไทยบ้าง มีพี่คนไทยนะคะ ที่อเมริกานี่แหละแต่ว่าเขาอยู่คนละรัฐกับโป๊นะ เขาสอนน้องคือลูกชายนะ ตั้งแต่เด็กๆตัวเล็กๆเลยนะคะ สอนภาษาไทยน้องตอนนี้น้องน่าจะโป๊ก็ไม่รู้ว่าน้องอายุเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าโตแล้วไม่รู้ถึง10 ขวบหรือยังนะ เขาอ่านหนังสือภาษาไทยชัดมาก ภาษาอังกฤษแน่นอนต้องพูดปลออยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นลูกครึ่งและเขาเกิดที่นี่นะคะโป๊ก็เลยจะอ่านภาษาไทยของน้องบ้าง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเป็นหนังสืออะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ก็อ่านนิดนึงก่อนแล้วโบ๊ทจะมาอ่านต่อหลังจากที่กลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ หนังสือ ของ ที่น้องอ่านณตอนนี้นะคะโบ๊ทก็ฟังน้องอ่านยังไม่จบหรอกเพราะว่า ต้องรีบไปโรงเรียนเมื่อเช้าจัดการอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มาดูใน Facebook ดูแล้วก็มาเจอของน้องเนี่ยนะคะ เดี๋ยวไว้ ค่อยกลับไปฟังน้องอีกทีหนึ่ง หนังสือวรรณคดีลำนำชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ ดูแล้วมีตั้ง117หน้าด้วยกันนะคะดีข้างบนเห็นไหม บนไม่อ่านคำนำนะคะ เปิดไปเรื่อยๆ ปึ๊บนะคะ ในหน้าสารบัญก็จะมีด้วยกันทั้งหมด6บทนะคะ เดี๋ยวลองอ่านซิว่าเวลา5นาทีที่โป๊มีณตอนนี้ว่าจะอ่านได้ กี่หน้านะคะ แล้ว กลับจากโรงเรียนจะมาอ่านต่อ ปึ๊บนะคะอ่ะ บทที่1นะคะ ดอกสร้อยแสนงาม ดอกสร้อยสร้อย ถ้าเป็นคือติดภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเราต้องยกรอเรือยกลิ้นใช่ไหม มันก็ถ้าสมมุติว่าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นสร้อยสร้อย แต่ภาษาไทยเราสร้อยไม่ได้ใช่ไหมไหนนะ นี่คือเหตุผลว่าทำไม สำหรับตัวป้าโอ๊ตเองต้องฝึกภาษาไทยด้วย เนื่องจากว่า มันเกิดความ ขัดแย้งระหว่างการออกเสียงภาษาอังกฤษเวลามาพูดภาษาไทยในบางคำนะคะ ใครจะว่าดัดจริตก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะ โบก็ต้องอ่านว่าดอกสร้อยแสนงามใช่ไหมดอกสร้อยแสนงาม คือในความคิดคำนึงอ่ะมันจะมีความคิดอยู่ว่ามันต้องกระดกเสกกระดก รอเรือลิ้น เพราะว่าภาษาอังกฤษมันต้องยกลิ้น แล้วตอนอยู่ไทยอ่ะ พูดภาษาไทย รอเรือไม่ชัด กระดกไม่ได้ไงแต่พอมาฝึกภาษาอังกฤษแล้วมันได้แล้วเวลาพอกลับมาพูดภาษาไทยอีกอ่ะ มันก็เลยจะพลอยเป็นแบบภาษาอังกฤษนะคะทั้งๆที่สำเนียงก็ไม่ได้ฝรั่งหรอกนะอ่ะ พูดซะยืดยาวมันจะเลย5นาทีแล้วเหลืออีก3นาทีอ่ะ บทที่1นะคะดอกสร้อยแสนงาม กาดำและนกขมิ้นในดอกสร้อย เหล่านกน้อยน่ารักเสียนักหนา นิทานอีสปสนุกนึกฝึกปัญญาเรื่องนกกาให้ข้อคิด ติดเตือนตน บ่ายวันหนึ่ง คุณครูใจดีนั่งคุยกับเด็กๆใต้ร่มไม้ คุณครูพูดว่า วันนี้แดดไม่ร้อน ลมพัดเย็นสบาย บนต้นไม้ก็มีนกน้อยมาอาศัย ฟังสิ เสียงนกร้องเพลงช่างไพเราะ เรามาร้องเพลงกันดีไหม เด็กๆพากันยิ้มดีใจ รีบเข้ามาใกล้ รุมล้อมคุณครู เด็กชายมีใจพูดว่า ผมอยากร้องเพลงกายกาครับ แล้วลุกขึ้นทำท่าทางพลางร้องเพลง มาอ่านกันต่อนะคะ ตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง <laughs> กว่าจะมาต่อได้นะ อ่ะ หน้าที่2โอ๊ยโอ๊ยไปหลายหน้าเลยเดี๋ยวนะ โอเค โอ๊ยโอ๊ย <laughs> ต้องไม่โดนเมาส์นี่มันมาหน้าที่3แล้ว พี่โป๊งงหน้าไหนกันแน่อ๋อหน้านี้ถูกแล้วอ่ะ กาเอ๋ยกาบินมาไวๆมาจับต้นโพโผมาต้นไทร เด็กชายมีใจร้องเพลงไปทำท่าบินมาบินไปเพื่อนๆไม่รอช้า ต่างร้องเพลงกาเอ๋ยกาแล้วทำท่าบินมาบินไป คุณครูใจดียิ้มสดใส ชอบใจเพลงกาเอ๋ยกา แล้วทำท่าบินมาบินไป คุณครูบอกว่า ครูก็มีเพลงกาดำจะมาร้องให้ฟัง เด็กๆรีบพากันนั่งรอฟังเพลงจากคุณครู กาดำ กาเอ๋ยกาดำรู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อน กลุ่มรุมล้อม พร้อมพรัก น่ารักน้ำใจกระไรนะ การเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอ่ย ป้าโอ๊ต ร้องเพลงเหมือนท่องอาขยานไหม โหยอ่านไอ้คำพ้องเสียงนี่ยากเหมือนกันไอ้ตายแล้วหน้ามันพลิกไปหมดแล้ว หน้าต่อไป พอคุณครูร้องเพลงจบเด็กๆพากันปรบมือให้แล้วถามว่า คุณครูร้องเพลงอะไรทำไมไม่เหมือนเพลงที่เคยฟังล่ะครับ คุณครูใจดีบอกว่าเพลงกาดำที่ครูร้องเป็นบทดอกสร้อยของเก่าตอนเด็กๆคุณครูเคยอ่านเป็นทำนองเสนาะ ถ้าอ่านออกเสียงให้ไพเราะบทดอกสร้อยก็จะน่าฟัง เสียงคุณครูเปลี่ยนไปฮะจากเมื่อเช้าเป็นเสียงหนึ่งตอนนี้เป็นเสียงห้าว เด็กๆขอให้คุณครูช่วยสอนอ่านบทดอกสร้อย ชวนร้องเล่นเรียนอ่านเขียนคิด 1. นกอะไรเอ่ยสีดำทั้งกายาร้องกากากลางวานไกล 2. มาร้องเพลงกาเอ๋ยกาพร้อมทำท่าไปตามเพลง 3. ใครรู้จักนกกาบ้างเล่าให้กันฟัง กาหรือกาดำ กาเป็นชื่อนกชนิดหนึ่งพบเห็นได้หลายถิ่นของโลกและในประเทศไทย เสียงร้องกากาน่าจะเป็นที่มาของการเรียกชื่อว่ากา และยังนิยมเรียกว่าอีกาหรือกาดำตามสีขน คนไทยคงติดตาขนสีดำสนิทของกา จนกล่าวเป็นสำนวนเปรียบเทียบคนใจดำว่าใจดำเหมือนอีกา กาสามารถสื่อสารทำท่าทางทำเสียงร้องได้แตกต่างตามที่ต้องการ และเลียนเสียงคำพูดได้ดีไม่แพ้นกขุนทอง 4. ฝึกอ่านบทดอกสร้อยกาดำเป็นทำนองเสนาะพร้อมกัน เนี่ย <laughs> เพี้ยน หน้าต่อไปนะคะ 5. เมื่ออ่านบทดอกสร้อยกาดำแล้วลองศึกษาธรรมชาติของกาเพิ่มเติม เด็กๆคิดว่านิสัยของกาเป็นอย่างไร กาใจดำหรือกาใจดี หนูตอบอย่างนี้มีเหตุผล มี อะไรนะหนูตอบอย่างนี้มีเหตุผลใด 6. อ่านคำต่อไปนี้เลือกได้หรือไม่ว่าอยากเป็นเพื่อนกับคนที่มีใจแบบใด ใจดีใจแคบใจทรามใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ใจร้ายใจซื่อใจดำใจคด ใจอบอ้อมอารีใจเมตตากรุณาใจกว้างใจงาม 7. มารู้จักบทดอกสร้อย ดอกเอ้ยดอกสร้อย ทุกบาทบทเรียงร้อยเลิศล้ำค่า กาเอ๋ยกาดำดังตำรา เปรียบน้ำใจนักหนาหนอกาดำ กลอนดอกสร้อยมี เอ๋ยในวรรคแรก สัมผัสแทรกสรรคาเอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ละ สัมผัสแทรกสรรคารมช่างคมคำ ครบ8วรรคจบพจน์บทลำนำ อย่าลืมคำสุดท้ายให้ใช้เอ่ย เกือบไม่รอด 8. บทดอกสร้อยที่ไพเราะและให้ข้อคิดดีๆ นอกจากบทกาดำแล้วยังมีอีกจำนวนมาก เช่น มดแดง แมวเหมียว เด็กน้อย ลองอ่านบทนกขมิ้นเหลืองอ่อนแล้วช่วยกันบอกความดีของนกขมิ้นว่าเป็นอย่างในเรื่อง ภาคเพียรชอบ คือความขยันหมั่นเพียรอย่างเหมาะสมอย่างไรบ้าง นกขมิ้นเหลืองอ่อน ปักเอ้ยปักสิน นกขมิ้นเรื่อเรืองเหลืองอ่อน ถึงเวลาหากินก็บินจร ครั้นสายันผันร่อนมานอนรัง ความคุ้นเคยสกุณาอุตสาหะ ไม่เลยละพุ่มไม้ที่ใจหวัง เพราะภาคเพียรชอบที่มีกำลัง เป็นที่ตั้งตนรอดตลอดเอ่ย โอ้โห เสียงควบกล้ำสุดยอด <laughs> อ่ะ อันนี้ในวงเล็บเขาเขียนว่าหลวงมนโยธาดุโยก นก ดอกสร้อยสุภาษิต กระทรวงศึกษาธิการ อ่ะ ต่อไปหน้าที่ 9 9 นะคะ อ่านนิทานอีสปสนุกนักหนา เรื่องกากับเหยือกน้ำ มาติดตามกันว่ากาตัวนี้ดีอย่างไร แล้วลองตั้งชื่อเรื่องใหม่ให้เหมาะสม กากับเหยือกน้ำ กาตัวหนึ่ง รู้สึกกระหายน้ำมาก จึงบินออกไปหาน้ำมาประทังชีวิต ไปพบเหยือกน้ำใบหนึ่ง เห็นมีน้ำอยู่ รู้สึกยินดีมาก แต่พอจะกินก็รู้ว่าในเหยือกมีน้ำอยู่น้อยเหลือเกิน กาพยายามผลักเหยือกจะให้เอียงล้มลง เพื่อจะได้กินน้ำ แต่เหยือกหนักเกินไปจนผลักไม่ไหว ในที่สุดก็คิดขึ้นได้ จึงใช้ปากคาบหินก้อนเล็กๆ ใส่ลงไปในเหยือกทีละก้อนทีละก้อน ทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น จนสามารถกินน้ำได้ดังที่หวัง นิทานอีสปฉบับโครงการนวัตกรรมสื่อการเรียนรู้ภาษาไทยกระทรวงศึกษาธิการ 10. บอกได้หรือไม่ภาพต่อไปนี้ตรงกับสำนวนเกี่ยวกับนกในข้อใด ใครตอบถูกไม่ใช่ ใครตอบได้ถูกต้องและรวดเร็วที่สุดเป็นผู้ชนะ สังเกตดูนะคะว่าบทออกเสียงรอเรือไม่ได้ แต่พยายามอ่ะ ภาพที่หนึ่ง กนกปีกหัก บทอ่านแล้วกันนะไม่ได้จับคู่นะ 2ขอนกมีหูหนูมีปีกอันนี้น่าจะเป็นค้างคาวมั้ง คอสงสารลูกนกลูกกา งอนกสองหัว จอเสียงนกเสียงกาฉอฉิงนะคะปล่อยนกปล่อยกาชอช้างยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวชอซอโซ่นกน้อยทำรังแต่พอตัวชอเชอชอกระเชอชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ เดี๋ยวอ่านต่ออีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ อ่านให้จบบทน่าจะจบบทที่หนึ่งได้เอาหน้านี้โหลดไม่ขึ้นงั้นก็อ่านหน้านี้เลยนะคะ ธรรมชาติอ่านว่าธรรมชาติ ความเป็นไปเป็นอยู่ตามปกติธรรมดาของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่น ธรรมชาติของนกธรรมชาติของคนธรรมชาติของป่าไม้เป็นต้น นกขมิ้นอ่านว่านกขมิ้น ชื่อนกมีหลายชนิดหลายสีแต่ที่คน Thai รู้จักดีคือนกขมิ้นสีเหลืองอ่อนๆนกขุนทอง ชื่อนกในวงเดียวกันไม่ใช่ละชื่อนกในวงเดียวกับนกเอี้ยง ขนสีดำเลื่อมเป็นมัน ที่ปีกมีขนสีขาวแซมปากสีแสดสีแสดไม่ใช่แสดนะคะสีแสด ขาและตีนสีเหลืองจัดร้องเรียนเสียงคนหรือเสียงอื่นๆบางอย่างได้ ปรบมือ ใช้ฝ่ามือสองข้างตบกันหลายๆครั้งเพื่อแสดงความพอใจหรือยินดี เผื่อแผ่เอื้อเฟื้อ พร้อมพรักรวมอยู่พร้อมหน้ากันวรรคอ่านว่าวรรค ตอนหนึ่งหนึ่งของคำที่เขียนต่อเนื่องกัน เหยื่อในที่นี้หมายถึงอาหารที่หามาได้ เหยือก ภาชนะใส่น้ำมีขนาดใหญ่และสูงกว่าถ้วย มีหูจับข้างเดียว อารีมาจากอบอ้อมอารีหมายถึงมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อุตสาหะอ่านว่าอุตสาหะ บักบั่นอดทนไม่ย่อท้อ คิดว่านี้น่าจะเป็นหน้าสุดท้ายของบทนะคะ เก่งใหญ่เก่งเล็กคือใคร นิทานอ่านใหม่เล่าขาน ราชสีห์กับหนูเจือจาน เบิกบานรอดพ้นอันตราย โอเคบทจบเท่านี้ละกันนะคะขอบคุณที่เข้ามาฟังนะคะสวัสดีค่ะ